โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางนะครับจากที่นี่270กว่าโลนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่บ้านรักไทยนะฮะ เพื่อไปดูหมอกตอนเช้าพอดีน้องพัดเนี่ยครับเขาส่งรูปมาให้ดูก็เลยอ่ะ ไหนๆแผนก็เลื่อนแล้วตอนแรกจะไปนอนรักไทยพรุ่งนี้แหละก็เลยไปนอนวันนี้แทนเลย มันเป็นหมอกบนน้ำเลยแล้วแบบสวยมากตอนเช้าผมก็เลยแบบอยากไปดูนะ นะครับเดี๋ยวมาดูเส้นทางกลางคืนกันนะครับตอนแรกนึกว่าจะไม่มีวิ่งกลางคืนแล้วไม่ได้ <laughs> ได้วิ่งกลางคืนอีกแล้วครับเส้นนี้แต่ไม่เป็นไรครับรอบนี้เรามากับน้องที่เป็นคนท้องถิ่นเนาะที่อยู่ที่นี่อยู่แล้วก็ไม่น่าห่วงนะเขาวิ่งกลางคืนบ่อย อากาศก็เริ่มเย็นๆแล้วไปถึงแม่สะเรียงก็คงใส่เสื้อแล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปจอดปตท.นะครับ17 โล 20 นาทีเดี๋ยวได้ใส่เสื้อใส่อะไรด้วย เพราะว่าคืนนี้น่าจะหนาวแน่นอน เรากำลังอยู่บนถนนหมายเลข105นะครับ เราจะมุ่งหน้าสู่แม่ฮ่องสอนนะครับนั่นก็คือไปบ้านรักไทยเลยนะฮะ เดี๋ยวเราแวะไอ้นี่ก่อนเติมน้ำมันก่อน เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ บ้านรักไทยกันนะครับขณะนี้ก็เวลา 5:30 กันนะครับยาวเลย ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ 28 นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่แม่ลาน้อยแล้วนะครับ เวลา 5:50 ผมว่าน่าจะไปถึงประมาณ 3-4 ทุ่มอะ แม่ฮ่องสอน 134 กิโลนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็อยู่ที่ 21 องศานะครับ เริ่มหนาวแล้วแหละ แต่ถนนดีนะครับทุกคนดีมากเลยอะ เรียบ ก็อีก 28 กิโลนะครับถึงขุนยวม ขณะนี้เราก็มาเข้า อำเภอขุนยวมแล้วนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะ ทางที่เราลงมาจากดอยแม่อูคอครับที่เราไปดูอะไรนะ ดอกบัวตองกันอ่ะลงมาตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันอ๋อมีปตท.ด้วยเหรอขุนยวม เลิศเดี๋ยวเราจะเข้าเซเว่นแล้วก็ซื้อเสื้อกันฝนอีกตัวหนึ่งนะฮะ อ๋อเป็นปตท.เล็กๆเลย เราเติมปะ
ไม่เติมครับมันเติมอยู่แล้วพี่
เต็มเลยเหรอ เดี๋ยวเช็คก่อน
ปั๊มแม่ฮ่องสอนปิด3 ทุ่มครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับทุกปั๊มเลย3 ทุ่มพีที
เฮ้ยแต่น่าจะทันอยู่มั้งเข้าแม่ฮ่องสอนน่าจะทันอยู่นี่เพิ่งทุ่ม
แค่ชั่วโมงเดียวพี่70 กิโลเมตรแค่ชั่วโมงเดียวอ่ะ
ได้อยู่เนาะแต่ขับแบบเมื่อกี้มันดีว่ะ <laughs> ใช่อย่างเงี้ยมันพี่ว่าซื้อเสื้อกันฝนอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาไม่อยู่ละ
ใช่ไม่มีรถเนาะพี่เนาะ หนาวเลยพี่
เออ เติมดีกว่า ไปทุกคนเดินทางกันต่อนะฮะอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเราจะเข้าแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนิดๆก็จะเข้าสู่ปางอุ๋งแล้วก็บ้านรักไทยนะฮะตอนนี้นะครับผมใส่เสื้อ5ชั้นอ่ะเอ้ยคืออุ่นเลยอ่ะนี่อุณหภูมิ17นะเนี่ยช่วงตัวไม่รู้สึกหนาวเลยใส่เสื้อกันลม2ตัวหนึ่งเลยเสื้อกันฝนตัวนอกสุดนะครับ เสื้อกาดแล้วก็เสื้อกันฝนเซเว่น20 บาทนะครับ ตามด้วยเสื้อฮูดนะ <laughs> 5ชั้นอ่ะเอาอยู่แน่นอนแต่ว่าต้องเป็นกันลมนะอย่างน้อยกันลม2ตัวตัว2ตัวได้แน่นอน โอ้ช่วยได้เยอะเลย เพราะเขาบอกว่าปางอุ๋งบ้านรักไทยนี่หนาวสุด สุดๆอะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะกี่องศานะผมคิดว่าน่าจะลงมาเลขตัวเดียวด้วยซ้ำตอนนี้เรายังอยู่ในขุนยวมนะฮะ เวลา1 ทุ่ม คนที่นี่ก็นอนเร็วเนาะมืดเร็วมากเลย นี่ทุ่มเดียวเลยเนี่ยอย่างกับ 3-4 ทุ่ม พอไม่มีรถนี่แบบ สาดไฟได้มันมากเลย ถ้าจะเอาแบบเห็นไกลๆก็ต้องเปิดเหลืองหมดเลยนะฮะก็นู่นเลย เห็นชัดเลยครับ เห็นทุกโค้งเลย คือเส้นนี้มันดีนะครับที่แบบตามไอ้เนี่ยตรงทางโค้งมันจะมีแผ่นสะท้อนแสงอะไรเงี้ยตลอดเลยนะฮะทำให้เรารู้เลยว่าโค้งไปทางไหนนะฮะ เดี๋ยวเราจะถึงจุดชมวิวผาบ่องแล้วนะครับ ที่เต้ยมานอนนะ <laughs> ไม่นอนนะจอดพักเฉยๆครับ นี่บ่อน้ำร้อนด้วยเหรอ มาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าใกล้ถึงแล้วแหละ ตรงนี้มาไม่เคยแบบตรงกับกลางวันเลย <laughs> ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะ ผมก็ไม่เห็นเลยว่าวิวเป็นยังไงนะเนี่ย เชียงใหม่263เอง ซึม เหมือนเล่นอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> ลูกเล่นอีแดงมันเยอะ <laughs> มีรถสวนขึ้นมานะจ๊ะ รถยนต์นะจ๊ะ ยิงปืน นี่เลย ตอนนั้นที่เต้ยมาเสียเนี่ย ตรงนี้แหละจำได้เนี่ย โค้งนี้แหละ มีแล้วขอเขานอนเนี่ยภูม่อนตะแลงเนี่ย <laughs> เหมือนแบตกล้องจะหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะถึงปั๊มแล้ว เติมน้ำมันด้วยแล้วก็เติมแบตกล้องด้วย ครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้ว เดี๋ยวดูเวลาไม่ได้ คิดว่าน่าจะประมาณ2 ทุ่มนะ 2 ทุ่มนิดๆแหละ ก็ออกมาจาก แม่เสลียง 5 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มนิดๆ ไม่รู้ว่าเร็วหรือช้านะ <laughs> อันนี้ไม่รู้จริงๆ เดี๋ยวเราเติมน้ำมันนะครับ ก่อนเข้ารักไทยเนาะ อัปเดตกันนะครับ ตอนนี้คือแบบดูดิ น้ำมันเละเลยอะ น่าจะหมดละ เดี๋ยว ให้ พ่อลูกตาลจัดการทีเดียวเลยนะครับ ทริปนี้เป็นเราเฉยเลย ทริปก่อนเป็นเต้ย เดี๋ยวเติมน้ำมันสักครู่นะครับ เดี๋ยวน้องเขาจะพาไปที่วัดพระธาตุดอยกองมูนะครับ จะพาไปดูวิวกลางคืน ตอนเช้ากับกลางคืนนี่เขาบอกว่าคนละ feel ฮะ เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยอะ เอาจริงๆนะ เนี่ยเหมือนอยู่เกาหลีเลย อารมณ์แบบอากาศหนาวๆ แล้วแบบมีเมืองอยู่บนเขาอะไรเงี้ย เห็นละเห็นละนู่นไง ด้านบนนู่นนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับ ที่นี่มันสงบดีอะ ผมชอบมากเลย เนี่ยติดใจแล้วเนี่ย ติดใจเหมือนกับน่านแล้วเนี่ย <laughs> แต่แค่การเดินทางมันค่อนข้างลำบากนิดนึงเท่านั้นเองนะ โหสวยอะ อ๋อ ตรงนี้คือสนามบิน คืออันนี้คือสนามบินจริงๆนะแต่ว่าเขาไม่ได้เปิดไฟเนาะเขาไม่ได้บินไม่มีไฟกลางคืนเนาะที่นี่ โอ้
เราจอดข้างล่างนี้เดินขึ้นมานิดหน่อย
นี่ตัวเมืองแม่ฮ่องสอนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเก็บรายละเอียดกันอีกทีดีกว่าอันนี้คือบรรยากาศในกลางคืนเนาะ อยู่กลางภูเขาเลยนะ มีทะเลหมอกด้วยเหรอ
ตอนเช้ามีถ้าทัน
ที่นี่มีทะเลหมอกด้วยโอ้สุดยอดเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับมาอีกทีหนึงนะครับ เดี๋ยวจากนี้ผมจะพาทุกคนตรงไปที่บ้านรักไทยนะครับไปดูกันว่ามันจะสวยงามแค่ไหนนะ ตอนเช้าทริปนี้เราเน้นตอนเช้าเลย <laughs> น้องบอกให้เรานำละแล้วก็ บอกว่าเส้นนี้นะครับตรงอย่างเดียวเลยขึ้นรักไทยเลยนะ เริ่มหนาวๆละ เสื้อ5ชั้นแล้วเนี่ย 17ครับตอนนี้ยัง17อยู่ ทางขึ้นเนี่ยแบบชันมากทุกคน มาได้แค่นี้เองอะแต่ขึ้นง่ายกว่าติดปีบข้างมาด้วยนะ โอ้โหอย่างชันอะชันแล้วหักศอกเลยนะ ใครมากลางคืนนี่ไฟต้องพร้อมเราต้องพร้อมแล้วเนี่ย <laughs> ขึ้นหนักอยู่ขึ้นหนักอยู่ จะถึงแล้วครับเพราะว่าจำได้ว่ามันจะมีไอ้ลูกกลมๆเลยแหละ พระตำหนักปางตองนะครับตรงนี้ มีแกะด้วย แนะนำนะครับใครมานะถ้าเอาเว็บมานะแนะนำไล่ 14 38 14 40 ไปเลยครับขึ้นง่ายแน่นอนอันนี้ของผมมัน 14 36 นะครับผมไล่เผื่อฟรีรันด้วย เอาละทุกคนตอนนี้อุณหภูมิหน้ารถบอก10องศานะครับกำลังจะลง9ละ เหมือนเมื่อเช้าเลย โอ้ ถึงแล้วนะครับหมู่บ้านรักไทยเนาะ เฮ้ย หนาวหนาวมากผมว่าน่าจะลงมาตัวเดียวแล้วเนี่ยเสื้อ5ชั้นทะลุหมดเลยเนี่ย feel นี้เหมือนกลับจากน่านตอนนั้นเลยอะแบบโอ้โหแบบสุดจริงขนลุกแล้วเนี่ย ว้าถึงแล้วจะดูตรงไฟให้ว่ากี่องศา10องศา10พอดีเลยอะ โอ้ไฟสวยมากทุกคนดูดิ โอ้สวยมากอะเขาแต่งมาสวยมากเลยดูดิ ว้ายหนาว โหกระจกขึ้นฟ้าแล้วอะ เข้านี่แล้วก็ได้นำถูกปะ โอเคโห10องศาแล้วเนี่ย กลางคืน10องศาเช้าจะเหลือเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวไปดูที่กลางเต็นท์ก่อนนะครับอุ้ย กลางคืนก็มีหมอกแล้วดูดิทุกคนเนี่ย เห็นหมอกเลยเนี่ย เนี่ยเห็นหมอกเลยเนี่ย โอ้ยสวยอ่ะ กลางตรงนี้ก็ได้เนี่ยโอ้ยเนี่ยสวยเลยเนี่ย
ดูนี่พี่
ตอนนี้10องศาครับทุกคน <laughs> เรามาถึงลานกลางเต็นท์แล้วครับก็คือของร้านอาหารร้านนี้นะครับตามสั่งนะครับ นี่เลยเราได้ตรงนี้ ตอนนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะทุกคนต้องขออภัยเรามาถึงประมาณเกือบ4 ทุ่มแต่ทุกคนดูนี่ครับ เห็นหมอกไหมเนี่ยลอยอยู่นะเนี่ย ตอนนี้นะครับอุณหภูมิปัจจุบันนะประมาณ 4 ทุ่มครึ่งอยู่ที่9องศานะครับตอนเช้าผมว่าแบบเฮ้ยมีไป5ไป4ไป3เลยนะเนี่ย นี่ครับบ้านของเรานะ เมื่อกี้ก็สั่งข้าวไปแล้วนะครับอ่ะค่ากางเต็นท์ เต็นท์เล็กนะอย่างเราอ่ะ2คนประมาณเนี้ยเต็นท์เล็กนะครับ150เต็นท์เนี่ยพวกเราเนี่ยเต็นท์คู่เต็นท์2คนประมาณนี้ส่วนเต็นท์ใหญ่จะประมาณ250มีห้องน้ำนะครับอยู่ที่ บ้านหลังนั้นนะครับก็คือเป็นร้านอาหารตามสั่งนั่นเองฮะ ส่วนตรงนั้นก็คือวิวบ้านรักไทยนะครับเป็นแลนด์มาร์คเลยนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับหมอกลอยอยู่เหนือน้ำแบบทุกนาทีเลย นี่นะจ๊ะอาหารมื้อค่ำ มื้อดึกดีกว่าก่อนนอนเอาจริงวันนี้ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่มา
ไม่ต่างกันเลยครับผม
<laughs> ใช่ครับสุดยอดทุกคนสุดยอดคือผมมาถูกจังหวะที่แบบความกดอากาศมันมาพอดีแล้วน้ำอุ่นมากใช่ไหม พอน้ำอุ่นปุ๊บเจออากาศข้างบนเย็นนะครับเนี่ยมองไปหมอกเต็มเลย โอเคครับเดี๋ยวผมก็กำลังจะเตรียมที่นอนเนาะ กับบรรยากาศคืนนี้ สวยอะชอบ ไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้เลยอะทุกคน ดีใจมากเลยที่แบบ มาถึงรอบนี้เราคุ้มค่ามากเลย โอเค เดี๋ยววันนี้พวกผมขอตัวนอนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าเดี๋ยวมาดูกันว่าบรรยากาศจะสวยขนาดไหนนะครับ สวัสดีตอนเช้าทุกคน คือแบบชื้นมากเลยดิ ชื้นเลย โหหมอกเยอะมากอะ เปิดมาหมอกอยู่หน้าเต็นท์ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่เลย คือเวลาเนี้ยคือ top view ของที่นี่จริงๆนะเนี่ยดูดิ ที่จะมี เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมทุกคน เห็นเรือนั่นไหม สุดยอดแล้วทุกคนคือ เป็นจังหวะดีที่แบบมันหนาวมาก คือความกดอากาศมันลงมาดูดิ ลงมาจากฝั่งนู้นนี่เห็นปะโหแบบ สุดในสุดอะคือ อย่างน้อยนะครับผมก็ได้มา ทำให้ทุกคนนะครับได้เห็นว่าบ้านรักไทยมันไม่ได้มีแค่อย่างนี้นะครับ มันยังมีหมอก ให้ชมอย่างเงี้ยครับโอ้ยสุดยอด งามแท้ โอ้โหรักเลยอะ ดูดิ โอ้ยสวยสวยสวย